สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะกินข้าวเช้า มื้อนี้ได้ย่างเนื้อนะคะ อยู่กับช่องโบว์แฟมิลี่คือเก่า คือเดิมค่ะพี่น้อง ย่างเนื้อฮ้อนๆย่างเนื้อติดมัน บ่เว้าหลาย มามาพี่น้องหิวแล้ว อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเตรียมตัว ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง มาหั่นอยู่นี่พี่น้องเบิ่งมันจั่งได้ อรรถรสเนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่าบ่หั่นมา โอ้ย แจ่วขวมซะเนาะ แจ่วเพี้ยขมขมพี่น้อง อื้อ ข้าวกินส่ำนี้ก็พอนี่ <laughs> แต่เนื้อก็พอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายมันอ้วน จักสิวางไสบาดนี้ มามาพี่น้อง คำแรกแหกหมาน แซ่บแซ่บกับสาวโบค่ะ อืม ข้าวฮ้อนฮ้อน แซ่บ แจ่วเพี้ยขมอำลำ แซ่บแซ่บแซ่บ ผักกินกับเอา หอมสะแงะ อืม มะระขี้นก ขมอำลำ ลงท้องเรียบร้อย นี่พี่น้อง ติดมัน เสือฮ้องไห้ ของดีมีน้อย ก่อน อืม อืม ลืมเอาลูกโดด อืม แตกปัวๆ ในปากเลย น้ำมัน เสือฮ้องไห้ แซ่บ ใหญ่แท้ละตอนนี้ อืม กินต่อหลังคลิปพี่น้อง บ๊ายบาย มายั่วพี่น้องซื่อๆ ดอก บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ